สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ Anews Time วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้แอดมินมีข่าวสารจากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้ามาฝากท่านผู้ชมนะครับ เป็นการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะท่านที่อาจจะมีความเชื่อในเรื่องของการดูดวงโหราศาสตร์ต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้ทางด้านศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ได้มีการแจ้งเตือนประชาชนเกี่ยวกับการที่อาจจะโดนมิจฉาชีพนะครับ ทำทีว่าเป็นหมอดูเป็นเจ้าหน้าที่ ขอชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ วันเดือนปีเกิดนะครับ เลขท้ายบัตรประชาชนนำไปทำธุรกรรมทางการเงิน ซึ่งบางครั้งเราอาจจะไม่ทราบ อาจจะจู่ๆมีใบแจ้งหนี้มา อาจจะจู่ๆมีใบทวงหนี้มานะครับ เหล่านี้เป็นต้น ถามว่าเบอร์โทรกับวันเดือนปีเกิดมันสำคัญอย่างไรนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ทันเฉลียวใจก็คิดว่าอ๋อก็แค่เบอร์โทรเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเรื่อย หรือแค่วันเดือนปีเกิด แต่อาจจะลืมไปว่าบางครั้งเวลาเราตั้งรหัสผ่านต่างๆเนี่ย บางคนมักจะตั้งที่มันจำง่ายๆนะครับ ก็ใช้เลขท้ายเบอร์โทรบ้าง เลขท้ายบัตรบ้าง หรือแม้กระทั่งใช้วันเดือนปีเกิดของตัวเองมาเป็นรหัสผ่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตร เอ ที เอ็ม บัตรสวัสดิการ หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ที่มันมีความสำคัญด้านการเงินนะครับ อันนี้ก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่ง ส่วนเลขท้ายบัตรประชาชนนะครับ ถามว่าทำไมเลขท้ายบัตรประชาชนมันถึง เอ่อ เป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังในการที่จะให้ข้อมูลกับภาครัฐ หรือว่าให้ข้อมูลกับบุคคลภายนอกที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ซึ่งผมขออนุญาตนำความรู้นี้มาแจ้งให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ ว่าเลขบัตรประชาชนทั้ง สิบสาม หลักนั้นน่ะมันมีความสำคัญในตัวของมันเองนะครับ แต่ว่าขออนุญาตไม่ลงลึกรายละเอียดนะครับ ไปเริ่มกันที่หลักแรกนะครับ ตัวเลขตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวเลขตัวที่หนึ่งเป็นประเภทของบุคคลนะครับ ซึ่งประเภทของบุคคลนั้นก็จะจำกัดอยู่ที่ แปด ประเภทด้วยกันนะครับ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับสัญชาติเหล่านี้แหละนะครับ ส่วนหลักที่สองกับหลักที่สามเป็นรหัสจังหวัดนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูเทียบเคียงกับรหัสไปรษณีย์นะครับ ขึ้นต้นด้วย อย่างเช่นจังหวัดนครปฐมนะครับ จะขึ้นต้นด้วย เจ็ดสาม แบบเนี้ย เพราะฉะนั้นตัวเลขหลักที่สองกับหลักที่สามในบัตรประชาชนก็จะหมายถึงรหัสจังหวัดว่าท่านเกิดอยู่ที่จังหวัดอะไร และมีการแจ้งเกิดอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับ ต่อไปครับเป็นหลักที่สี่และหลักที่ห้า หลักที่สี่และหลักที่ห้าเป็นรหัสอำเภอ เขต เทศบาล หรือเมืองพัทยานะครับ หลักที่หกถึงสิบนะครับ เป็นเล่มสูติบัตร หกถึงสิบ เป็นเล่มสูติบัตร และ สิบเอ็ด กับ สิบสอง นะครับ หลักที่ สิบเอ็ด หลักที่ สิบสอง เป็นตัวเลขที่ระบุใบ ที่ของสูติบัตรแต่ละเล่ม ก็คือใบใบที่ของสูติบัตร ตอนเราแจ้งเกิดนะครับ สิบเอ็ด กับ สิบสอง ส่วนสุดท้ายนี่สำคัญหนักนะครับ เลขที่ สิบสาม ตัวเลขหลักที่ สิบสาม นะครับ ตัวสุดท้ายเลย เป็นตัวเลขสำหรับตรวจสอบความถูกต้องของทั้ง สิบสอง หลักก่อนหน้านั้น เพราะฉะนั้น สี่ ตัวหลังจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังเวลาที่จะ ให้เลขบัตรประชาชน กับใครไป โดยเฉพาะบางท่านเวลาไปพิมพ์สอบถามเรื่องเงินเยียวยา พิมพ์ตอบ พิมพ์สอบถามเรื่องตรวจสอบสิทธิ์ในมาตรการต่างๆเนี่ย ก็มักจะพิมพ์เลขบัตรประชาชนบอกช่วยเช็คให้ผมหน่อยช่วยดูให้หน่อยบอกชื่อนามสกุลไปเสร็จสับ อันนี้แนะนำอย่าทำนะครับ เพราะวันดีคืนดีถ้ามันมีใบแจ้งหนี้ มี เรื่องของการดูดเงินในบัญชีไปเนี่ยท่านจะไม่สามารถที่จะแก้ไขได้หรือแก้ไขได้ก็จะต้องเสียเวลาวิ่งเรื่องแจ้งความอายงอายัดขึ้นทรงขึ้นศาลมันเสียเวลาวุ่นวายไปหมดนะครับ เพราะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องของการให้ข้อมูลเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลเบอร์โทรวันเดือนปีเกิดแม้กระทั่งเลขท้ายบัตรประชาชนเขาไม่จำเป็นต้องเอาทั้งสิบสามหลักครับนะเขาจะเอาแค่เลขท้าย สี่ห้า ตัวหลังเนี่ยอันตรายมากนะครับระมัดระวังด้วยนะ และนอกจากนั้นนะครับหากมีรหัส โอ ที พี ส่งเข้ามาในมือถือนะครับแล้วก็มีผู้แอบอ้างว่าเป็นพนักงานของรัฐเป็นพนักงานของธนาคารนะครับโทรมาสอบถามขอเลข โอ ที พี ที่มันเด้งเข้ามาในมือถือเราเนี่ยอันนี้ห้ามให้นะครับ สมมติจู่ๆเราไม่ได้ทำอะไรหรอกแล้วมันมี โอ ที พี เด้งเข้ามาในมือถือแล้วอีกสักพักหนึ่งมีเบอร์โทรเข้ามาถามแล้วก็อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐมาตรการโครงการเยียวยาต่างๆเนี่ยนะครับ ท่านอย่าให้ ลบทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีการลงทะเบียนเกี่ยวกับมาตรการภาครัฐเพราะนั้นอยู่จู่ๆจะมีรหัส โอ ที พี อะไรเด้งมาเนี่ยท่านไม่ต้องไปให้ใครหรือว่าท่านไม่ต้องไปส่งต่อให้ใครนะครับ มันจะทำให้ กลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยสามารถนำไปทำธุรกรรมแทนเราได้สำเร็จนะครับให้ระมัดระวังนะครับก็ขอบคุณข้อมูลนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้านะครับแล้วก็ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีสารสนเทศให้ท่านผู้ชมระมัดระวังเตือนลูกเตือนหลานเตือนผู้สูงอายุนะครับที่อาจจะหลงเชื่อว่ามีการแจกเงินมีการให้เงิน แล้วก็เผลอให้ข้อมูลส่วนตัวไปซึ่งเรื่องนี้ เป็นสิ่งที่เราจะต้องแชร์แล้วก็ ให้ความรู้นะครับเพื่อป้องกันปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นตามมาทีหลังนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ